เช่นเคยนะครับสำหรับช่วงนี้มาอัปเดตภาพรวมการลงทุนก่อนที่จะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันผ่านทางช่วงของ Money Wise นะครับเช้าวันนี้หลายคนอาจจะเริ่มอุ่นอกอุ่นใจกันขึ้นมาหลังตลาดหุ้นปรับตัวบวกขึ้น ตอนนี้ขึ้นมาทดสอบบริเวณโซนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดนะครับเห็นแรงซื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคืนนี้จะมีหนึ่งประเด็นฝั่งสหรัฐให้ติดตามกัน ก็คือประเด็นของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แหละครับหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐหลายคนก็ออกมาลุ้นนะครับน่าจะส่งสัญญาณคงดอกเบี้ยที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บอกว่าผลการประชุมรอบนี้น่าจะไม่มีการแตกตื่นมากมายตลาดหุ้นสหรัฐก็ไม่น่าปรับฐานลงไปอีกแน่นอนนะครับก็จะส่งผลดีต่อภาพรวมของการฟื้นตัวตลาดหุ้นของต่างประเทศรวมถึงตลาดหุ้นของไทยด้วยนะครับรวมถึงหนึ่งประเด็นที่วันนี้อาจจะต้องติดตามกันพอสมควรนะครับก็คือราคาน้ำมันแหละครับช่วงนี้สร้างความผันผวนเป็นระลอกระลอกล่าสุดก็ยืนยืนอยู่บริเวณ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐพูดถึงหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีหนึ่งประเด็นก็คือปตท.แหละครับ Moody's บอกว่าอาจจะพิจารณาปรับลดด้านของผลความน่าเชื่อถือนะครับก็จะส่งผลไปต่อบริษัทที่เป็นหุ้นลูกไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์ PTT จี ซี รวมถึง IRPC ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะส่งผลมากน้อยขนาดไหนและจะเกิดแรงเทขายในบรรดาหุ้นลูกในกลุ่มพลังงานซึ่งแน่นอนมี Market Cap ใหญ่กันพอสมควรนะครับกลยุทธ์โดยรวมครับนักวิจัยจากกสิกรไทยก็ยังคงบอกแหละครับระวังแรงเทขายเบื้องต้นที่อาจจะมาในบริเวณโซน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับกลยุทธ์ช่วงนี้ยังคงสวิงตามราคาน้ำมันรวมถึงตลาดหุ้นในต่างประเทศรวมถึงตลาดหุ้นจีนนะครับกลยุทธ์ช่วงนี้ก็เป็น trading แล้วครับลงไปแรงซื้อขึ้นไปแรงก็ขายทำกำไรกันออกมาบ้างรอสัญญาณการฟื้นตัวโดยรวมกันก่อนนะครับ